สวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง ช่วงนี้ก็นั่งแกะนั่ง อันเฮ็ดบักขามหมดมื้อพี่น้อง อื้อ หน้าบักขามเนาะใกล้สิได้เกี่ยวข้าวแล้วต้องเตรียมตัวพี่น้อง รีบปอกเนาะ อันมื้อนี้ก็ เฮ็ดเกี่ยวกับเรื่องมะขามแม่นบ่พี่น้องก็เลยสิอยากมาเว้าสู่ฟังพี่น้องบางเทื่อพี่น้อง ผู้เพิ่น เบิ่งมะขามบ่เป็นแม่นบ่ยามสิเอามาดองว่ามันสิแก่ส่ำใดล่ะเอาหน่วยส่ำใดล่ะ เออยายจิ๋วก็เลยสิมีวิธีแนะนำเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นเพิ่นก็สิซอมหน่วยมันนั่นล่ะพี่น้องอันอยู่เทิงต้นมันเนาะ ถ้าบ่มั่นใจนี่เพิ่นก็สิมา มาอั่น มาเบิ่งหม้องในมันเด้อพี่น้องเด้อนี่ยายจิ๋วสิเฮ็ดให้เบิ่ง นี่ เวลาเราปอกมันก็สิปอกง่ายแม่นบ่นี่เห็นบ่พี่น้องนี่มันสิออกง่ายแต่ว่าบ่ถึงกับร่อนคัก ถ้าร่อนคักคือมันสิเหิมโพดนะมันสิเฮ็ดบ่ได้ นี่มันสิแก่จัดนี่พี่น้องเห็นบ่ในมัน เม็ดมันน่ะนี่มันสิออกสีน้ำตาลแล้วเด้ เนี่ยพี่น้องส่ำนี่ล่ะ นี่อันจั่งซี้ก็ได้พี่น้องนี่ถ้ามันเบิ่งยากกันบ่นี่ถ้าเขาสีน้ำตาลจัดๆจั่งซี้นี่พี่น้อง เออคือคือมันแก่พอดีนี่พี่น้อง สีน้ำตาลสีน้ำตาลปนสีเขียวสีขาวนี่ นี่ในของเขาส่ำนี่พอดีพี่น้อง อืมเราดองออกมามันก็แซ่บพี่น้องนี่เด้อเบิ่งเอาพี่น้องนี่ขนาดนี้เอามาดอง มันจะอร่อยมากเลยนะจ๊ะ จ้ะให้สังเกตในเอาเนาะสังเกตในนี่พี่น้องสังเกตใน อืม เนี่ย ถือว่าได้แล้วส่ำนี่พี่น้องในมันเนาะ ออกขาวๆน้ำตาลนี่สีกำลังเริ่ม เริ่มเปลี่ยน เนาะ จ้ะเอา คลิปนี้ก็มีแค่นี้เด้อจ้ะเด้อมาแนะนำมาบอกกันสั้นๆเนาะพี่น้องเนาะ บางเทื่อเราก็บ่รู้เด้อือกะบ่ถูกแม่นบ่พี่น้อง โอ้อ่อนซ้อนหน่วยบักขามเนาะพี่น้องเนาะ จ้าเจอกันคลิปหน้าเด้อขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่ถ้ามักก็ได้ จ้าขอบคุณที่อุดหนุนด้วยจ้าเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า